สวัสดีครับทุกคนพบกับคุณเคนในเกม LINE Rangers อันนี้ผมแอบไปสุ่มกาชามานะครับ เนื่องจากกดอัดแล้วมันไม่ติดนะครับเลยมีแต่รูปถ่ายมาให้ดูนะครับ แล้วนี้เพื่อให้เราเล่น PVP ง่ายขึ้นนะครับเราก็จะมาอัปเกรดตัวมูลนะครับ โดยไปเก็บตัวจาก stage จุติมาอัปเกรดให้มีความสามารถดื้อด้านนะครับ อัปเกรดเรียบร้อยครับผม พอมีความสามารถนี้นะฮะจะสุ่มติด เวลา Ranger เราตายแล้วจะยื้อชีวิตได้ประมาณ 5-7 วินะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูใน PVP กันนะครับว่าเวลาติดความสามารถจะเป็นยังไงก็เลือกคู่ต่อสู้ก่อนนะครับเอาที่ไหวนะครับ ถ้าเราเลือกคู่ต่อสู้ที่เราไหวก็จะตีง่ายขึ้นนะครับ ก็รีไปได้เรื่อยๆ ใช้เงินแค่1,000 เหรียญเองนะครับในการรี ก็จัดทีมนี้ไปนะครับ ไม่มีการบินก็ ต้องไฟกันนะครับ ไปลุยกันเลย มาถึงเรียกคนที่บินก่อนเลยนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวสังเกตดูนะครับจะมีความสามารถติดหัว เห็นไหมครับสีเหลืองๆติดอยู่บนหัวเนี่ยครับ มันคือ ติดความสามารถดื้อด้านแล้วนะครับเพราะ Ranger เราตายแล้วครับ แต่มันก็จะดื้อด้านอยู่ตรงนั้นนะครับ ตัวบินเราน่าจะสอยป้อมเขาอยู่นะครับ สอยไปอยู่น่าจะชนะ แน่นอนนะครับดูทรงโอเค เรียกตัวมาเรื่อยๆเรียกตัวมาเรื่อยๆ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วล่ะเมื่ง ตรงนี้ จัดไปจัดไปอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ยื้อไว้ยื้อไว้ เอาน้ำแข็งมาล็อกอมตะนะครับตัวจะได้ไม่ตายนะครับเรียบร้อย วิธีเล่นทีมบินก็ประมาณนี้ครับหาตัวมายื้อข้างล่างให้ได้นานที่สุด ค่อยๆหามาทีละตัว2ตัวนะครับ ถ้าได้คนนี่เสร็จ ลูกคุณหนูเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ย กับมูลนะฮะ ชิลไปแล้วครับป่านนี้ พอไม่มีเราก็จะเล่นเหนื่อยๆกันไปอย่างเงี้ยครับ หาเหยื่อรายต่อไปนะครับ เป็นเลเวล Master 3ไม่มีกันบินอย่างนี้ก็เสร็จเรานะครับ เอาเข้าไปตีเลยเลือกบอสจากกิลมาช่วยนะครับ ถ้ากิลแข็งๆเราก็จะมีบอสที่แข็งแกร่งมาช่วยตอนเริ่มต้นพวกเลเวลต่ำๆก็จะใช้ได้ดีนะครับ เนี่ยฮะสูตรเดิมเรียกตัวบินก่อนแล้วก็เรียก ภาคพื้นไปยื้อเอาไว้นะครับ แล้วก็หวังพึ่งโคนี่บินดุของเราอย่างเดียว อ้าวโคนี่บินเดียวสู้หน่อย เรียบร้อยอีกแล้วนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นเราเลือกคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมกับเราก็จะเล่นเกมนี้ไม่ยากเกินไปนะครับ น่าจะอยู่ระดับลีกไต่ได้เรื่อยๆครับ แต่ก็ ลีกสูงๆมันก็สู้ไม่ได้อยู่นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ เราก็ต้องไต่ลีก PVP อย่างเต็มที่นะครับ เพื่อจะไต่ลีกขึ้นไปให้ได้สูงที่สุดนะครับ ก็อาจจะเห็น PVP เยอะหน่อยนะครับ มาถึงก็ตาม step เดิมนะครับ เราก็เรียกทีมหน้าแรกของเรานะครับ เพราะเรามีอยู่แค่นี้ ก็มีแค่นี้ก็เล่นแค่นี้ครับ ค่อยๆเล่นไปครับ เดี๋ยวก็สะสมตัวใหม่เพิ่ม โฮลาโบใหม่มาเดือนหน้า เก็บไปกดไปสุ่มไปนะครับ นี่จริงๆผมกำลังวางแผนเก็บตั๋วไป รอตู้แสง รวมแสงกับรวมมืดนะครับ ก็ว่ากะว่าจะเก็บให้ได้สัก100ตั๋วแล้วก็ตู้รวมแสง50รวมมืด50จะได้มี ตัวมาเล่นนะครับ Ranger เก่งๆในตู้แสงตู้มืดนี่มีเยอะนะครับ เอาครับแล้วเราเลือกศัตรูที่เหมาะสมกับเราเราก็จะได้รับผลตอบแทน เป็นชัยชนะแบบนี้นะครับ ถ้าเราเลือกคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเกินไปก็จะพบกับความพ่ายแพ้อ้าวเรียบร้อยเลื่อนขึ้นเป็นทองนะครับทอง3แต่เป้าหมายเราคือ master นะครับ ห่างไกลมากเลยนะครับทอง3ทอง2ทอง1เพชร3เพชร2เพชร1 master 3 master 2 master 1นะครับ ก็อีกหลายระดับเลยครับ master 1นี่ ถ้าทีม เล่นปีหนึ่งผมว่ายังยากเลยนะครับถ้าเกิดไม่ ได้แบบมีตัวภาคพื้นเก่งๆนะครับ บินดูอย่างเดียว ก็ไปยากเหมือนกันนะครับแต่ก็เดี๋ยว รอดูกันไปนะครับเผื่อเราจะสุ่มได้ตัวเทพๆมาเสริมทีม อาจจะได้เกียร์เทพตัวเทพนะครับเหมือนที่สุ่มมาเนี่ยฮะได้เกียร์8ดาวมา1ชิ้น เพิ่งจะเป็นชิ้นแรกครับ <laughs> ของ ID แล้วนะครับ โล่คริสต์มาสใหม่8ดาวครับ เอาละครับก็ชนะประมาณนี้นะครับน่าจะโดนตีแล้วไม่ตกแล้วนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาไป เคลียร์สมบัติของ stage หลักกันนะครับเนี่ยนะฮะใน stage หลักนะฮะมันก็จะมีหีบสมบัติพวกนี้นะครับพอเราเข้าไปดูเราต้องไปกดเปิดด้วยนะครับไม่งั้นมันไม่ใช้งานนะครับเมื่อกี้เราไปสู้โดยที่ยังไม่ได้เปิดใช้สมบัตินะครับ เนี่ยฮะก็ต้องกลับไปไล่เปิดให้ครบแล้วกลับไปเก็บนะครับ ว่าตรงด่านไหนยังขาดอยู่นะครับ อ๋อ นี่เป็นขายของนะครับ พอเราถึงระดับทองก็มีของมาขายต่อเหมือนเดิม เกมนี้ก็เน้นขายของนะครับ ไหนๆก็เข้ามาดูแพ็คกันนะครับ ว่าแพ็คมันเป็นยังไงบ้างครับผม เนี่ยฮะ เราก็สายฟรีนะครับ ก็ค่อยๆเก็บไปครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาว้าไปดูว่าเมื่อผมเล่นไปถึงด่านสุดท้ายของ stage หลักแบบง่ายนะครับ 444 มาถึงแล้วเราก็ไปเคลียร์ด่านนี้กันเลยดีกว่า stage แบบง่ายก็ ใช้ตัวที่มีแจกมาได้นะครับ key หลักของผมน่าจะเป็นตัวคนนี่สายไหมเนี่ยครับผม เนี่ยฮะ มันมีลำนำช่วยให้กดแล้วก็ความสามารถ stun นะฮะ ตัวนี้ลากไปได้ยาวๆเลยนะครับ ทำเป็น P100 ได้ก็ดีนะครับ ค่อยๆเก็บไปนะครับ มีให้แลกจากในกิลนะครับ ด่าน 444 เนี่ยครับ ก็ไม่ยากนะครับ ค่อยๆเล่นไป ไม่ยากเหมือนสมัย นู่นเพิ่งตอนด่านเพิ่งมาแรกๆนี่ยากมากเลยนะครับ ด่านนี้ ไม่ง่ายเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ชนะแล้วช่วยเหลือซัลลี่มาสำเร็จ พอชนะสำเร็จก็ มีแพ็คขายของอีกแล้วครับ เข้าไปดูในแพ็คไว้หน่อยแล้วกันนะครับ เก็บไว้เป็นภาพประสบการณ์ <laughs> ว่าอ๋อมันมีแพ็คพวกนี้เรา สายฟรีก็จำไม่ได้หรอกครับ เนี่ยครับ พอเคลียร์ด่าน 44 เสร็จเราได้ Yellow Stone มานะครับ ก็เป็นเกียร์ที่ พอใช้งานได้เฉยๆนะครับ แต่ก็จะเก็บไว้ใช้นะครับสำหรับตัวพวก P100 พวกนี้ฮะ ใช้เป็นค่าสุดท้ายแล้วก็ช่องกลางเป็นรองเท้านะครับ ช่องหน้าก็อาจจะเป็นคาถาคริสต์มาส คาถาลดแร่คาถาเรียกเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับสายเวท ส่วนใหญ่ผมจะอัพไม่สุดนะครับ เพราะว่า วันธรรมดาฮะ ตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันศุกร์ฮะ ผมก็จะอัพใส่อัพไปทีละขั้นทีละขั้นเคลียร์ quest ไป แต่ละวันแต่ละวันอย่างเงี้ยครับ ไม่เร่งครับ ไม่เร่ง ไม่รีบ ถ้าเป็นเกียร์ดีๆ ค่อยค่อยค่อยเร่งนะครับ เกียร์พวกนี้ก็ค่อยๆอัพไปทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วก็ไปไล่เก็บสมบัติต่างๆนะครับ ประมาณนี้ฮะ เนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวตามเก็บให้หมดเลยนะครับ ทุกด่าน แล้วก็ดูไปเรื่อยๆเนี่ยฮะ เราขาดช่องไหน เราก็จะมี stage อยู่เนี่ยฮะ stage ไหนก็กดเข้าไป แล้วก็ไปเล่น stage นั้นๆนะครับ เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะ drop ของรางวัลนั้นออกมาฮะ เสร็จแล้วเราก็จะได้สมบัติเลเวลเต็ม ค่อยๆล่าสมบัติไปนะครับ เนี่ยนะครับ เลือกเล่นด่านลงด่านปุ๊บเข้าด่านไปเล่น พอเข้าไปเล่นเสร็จปุ๊บชนะเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีสมบัติ drop ลงมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ถือว่าเราผ่านด่านนั้นไป ตัวพวกหินพวกนี้เป็นหินเพิ่มศักยภาพนะครับ จะทำให้ Ranger เราเก่งขึ้นก็สมควรมาเก็บนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเน้นหินแดงหินขาวกันนะครับ หินแดงจะเพิ่มพลังโจมตีหินขาวเพิ่มพลังชีวิตนะครับ แล้วเรามาดู stage แบบ hard กันนะครับ เนี่ยฮะ พอเคลียร์เสร็จ 444 เสร็จปุ๊บ เข้ามาก็จะมี stage แบบ hard ให้เลือกนะครับ ด้านขวานะครับ เราเข้าไปเล่น stage แบบ hard นะครับ แบบ hard นี่ hard เหมือนกันนะครับ น่าจะไม่ง่ายนะครับ เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะครับ ทีมก็จะใช้ทีมนี้นะฮะ ตอนนี้เพิ่งจะมี P ใกล้ๆ 400 ทีมหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ใครอยากรู้อะไร ฝากคำถามไว้ได้เลยนะครับ ฝาก ID บินเดี่ยวด้วยนะครับ บ๊ายบาย